ที่ผมจะบอกต่อเนื่องไปอันนี้มันโยงใยเกี่ยวกับ Thailand Model มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องหญิงไทยเสียชีวิตในปอยเปตอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ทิ้งข้อความสุดท้ายว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย หญิงไทยคนนี้อายุ 28 ปี เสียชีวิตในห้องพักในปอยเปตกัมพูชา โดยศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน IMF ชื่อคุณเบิร์ตคนนี้ที่เรานำเสนอข่าวบ่อยครั้ง ยืนยันว่าเป็นจริง
ค่ะ
โดยระบุว่าเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ย
มีผู้ไปพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องพักแห่งหนึ่ง ในเมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยกัมพูชาค่ะ
คาดว่า
เสียชีวิตตั้งแต่ 2 พฤศจิกายน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบในห้องพักพบว่ามีการผูกคอกับหน้าต่างห้องพักแต่ยังไม่มั่นใจ
แต่ยังไม่มั่นใจว่าผูกคอเสียชีวิตเองหรือฆาตกรรม
ตรวจสอบ Facebook ทราบชื่อสุธาทิพย์หรือมิ้นอายุ 28 ปี ก่อนนี้นะ 5 วันเนี่ย
เธอโพสต์คำคมเอาไว้ค่ะบอกว่าเพราะในท้ายที่สุดหัวใจเรามันก็อยากรู้สึกปลอดภัยมากกว่ารู้สึกอดทนก่อนที่จะมาพบว่าเธอเสียชีวิตอยู่ในห้องพักนะคะ
นี่คือรายที่2ต่อเนื่องแล้วนะ
ใช่ต่อจากคุณกนกวรรณหรือคุณใบหม่อนก่อนหน้านี้ค่ะที่พลัดตกลงมาจากชั้น 3 อาคารแห่งหนึ่งในเมืองปอยเปตเมื่อ 29 ตุลา
อ้าวท่านผู้ชม นี่ถ้าเป็นเกาหลีใต้
บุกแล้วค่ะ
คนไทยเสียชีวิต